ร้านห้าแยกตำซั่วนะคะ คือที่มาของชื่อร้านห้าแยกตำซั่วก็คือ เอ่อสมัยก่อนนี่ขายเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วขายตรงมุมห้าแยก ตรงมุมด้านนู้นนะคะ ก่อนที่จะมามาอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมันเป็นซอยได้ทะลุไปได้ทั้งหมดห้า ห้าซอย มันเลยเป็นที่มาของคำว่าห้าแยกตำซั่ว คือถ้าใครมาร้านห้าแยกตำซั่วก็ต้องมาชิมเมนูนี้ก็คือตำซั่วตำซั่วปลากรอบ เลยเป็นที่มาของชื่อร้านเพราะเป็น signature ของร้านเป็นเมนูเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของร้าน มันเลยเป็นที่มาของชื่อร้านห้าแยกตำซั่วค่ะ เปิดมาทั้งหมด ยี่สิบ ปี แล้วก็เมนูเด็ดของร้านเราก็คือตำซั่วห้าแยกคอหมูย่าง แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะ แล้วก็ไก่ย่างบางระจันนะคะ ที่ขายดีตอนนี้ มีกระเฉดหมูกรอบ ที่ signature แล้วก็เนื้อลายลวกจิ้ม เปิดตั้งแต่วันจันทร์ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่ม วันอาทิตย์หยุดหนึ่งวันค่ะ มีสองสาขานะคะ มีสาขานี้ก็คือ สาขาหนึ่งอินทรสี่สิบสี่ เปิดมา ยี่สิบ ปี แล้วก็เพิ่งเปิดก่อนโควิดหนึ่งเดือน สาขาสองตรงหน้าธนาคารอาคารสงเคราะห์ ช่องเก้า อสมท
ฮีโร่อร่อยเวอร์จนต้องตามชิม